กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ช่วงเที่ยงๆ พี่น้อง มื้อนี้ราคากลางยางพาราประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 มื้อนี้น้ำยางสดปรับลดลง 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม มื้อนี้เหลือ 54 บาท 30 สตางค์ ส่วนยางก้อนถ้วย DRC มื้อนี้ปรับลดลง 25 สตางค์ ราคาอยู่ที่ 51 บาท 75 สตางค์ ส่วนยางก้อนถ้วย DRC 50% มื้อนี้ปรับลง 12 สตางค์พี่น้อง ปรับลง 12 สตางค์ เหลืออยู่ 25 บาท 87 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นบ่เกิน 3% มื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 63 บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 บ่อัดก้อน มื้อนี้ราคาคงที่ 66 บาทต่อกิโลกรัม ราคากลางยางประจำวันพุธที่ 9 กรกฎาคม